หลวงแม่คะหนูมีคำถามค่ะ ทัศนคติที่ดีกับการมีปัญญาทางธรรมเหมือนหรือต่างกันยังไงคะ
อืมทัศนคติที่ดีมันก็เป็นข้อหนึ่งที่ใครๆเขาก็พยายามทำกันอยู่ใช่ไหมคะในทางตะวันตกก็บอกให้คิดบวกคิดบวกคิดบวกแต่มันบังคับไม่ได้ตลอดเวลานะ แต่ว่าจะทำยังไง คือ เดี๋ยวมันก็ตีกลับ เดี๋ยวมันก็โกรธเดี๋ยวมันก็ยังโลภอยู่แล้วก็ตีกลับไปอีกเหมือนเดิม เพราะว่ามันไม่ครบมรรคมีองค์แปดนะคะ มันแค่เรียกได้ว่ามันใกล้เคียงกับข้อแรกของมรรคมีองค์แปดก็คือสัมมาสังกัปปะเท่านั้นเลยอ่ะ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีปัญญาลึกล้ำมากเลยที่ท่านจะรู้ว่าปัญญาทางธรรมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องประกอบไปด้วย แปดอย่างมรรคมีองค์แปดมันถึงจะเกิดปัญญาทางธรรมขึ้นมาได้อย่างแท้จริง แล้วปัญญาทางธรรมเท่านั้นน่ะที่จะเปลี่ยนทัศนคติได้อย่างถาวร ให้กลายเป็นทัศนะที่ที่ ทัศนคติที่ดีอย่างถาวร กับทุกๆชีวิตกับทุกๆสรรพสิ่งด้วยค่ะ
โอเคขอบพระคุณหลวงแม่ค่ะ